แล้วเกี๊ยวนี่อร่อยไหม
ไม่รู้ไม่ได้กินดีนะมันร้อนแม่กินร้อนไม่ได้ ปากเจ็บ
เอ๊ะมันมืดนะเนี่ย
ย้อนแสงไง
อืม มื้อแรกที่ขนอมครับพีบีกินตะเกียบเองนะ
<laughs>
พี่พี่อร่อยไหม
ยัมมี่ไหมยัมมี่ เออยำ
อุ้ย
เรียบร้อย ทีทีไม่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ไกลริมเร่อะมันก็เดินนู่นกันเลย โถจอง ไม่ไม่ได้ไป <laughs> โถจอง
อร่อยไหมครับ
อย่าคิดโถจอง
ถ้า
อร่อยไหมครับพี่พี่ครับ
ถ้าไปหาสงสัยเหมือนน้าแบนนะ <laughs> ได้นอนบนเขา
มันก็เหมือนกับเจมเบ้ไม่ต้องเดินไปอ่ะเหมือนกันแหละต้องเดินไป
น้าแบบไม่ได้ที่นอกครับเลย
พี่พี่ไหนชูนิ้วหน่อยเร็ว very good
หนูหนูได้อันใหญ่แล้วเดินใหญ่แล้วเดินใหญ่
ไปยุ่งมันได้
สองห้อง
มันกินมันเองอะ
เคี้ยวให้ละเอียดนะเดี๋ยวติดคอ
เนี่ยไม่ได้
เออช่างมัน
นะ
ไม่ได้
เออ โอเค
เอาน้ำให้เอาเกากินด้วยสิลูก เออ น้ำให้เกากินด้วยสิ
ได้ไหม ได้ไหม ให้กูกินด้วยได้ไหม
เห็นไหมเห็นไหมเอ๊ะ
โอ้ยมีน้ำใจรู้จักแชร์
ขี้หมู <laughs> อันนี้อร่อยกว่า
ไอ้นี่มันมีหลาย texture
เออ
ไอ้นู่นมันเรียบเรียบ
เก็บเอออะไร
ข้างล่างแข็ง
เพราะว่ามันเป็นไอ้
บนนู้นเงียบนะ
เดี๋ยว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  ให้กรอบไปนึง
บนนู้นเงียบไหม
เราขอไปนึง เดี๋ยวเอามือออกเอามือออกเอามือออก
เอามือออกเอามือออกก่อน
ไม่ไม่อีกคนละครึ่งเลยเนาะ
ได้ครับ อร่อยไหมครับ
จริงเหรอ คนละครึ่งเยอะอันนี้ไหม ไอ้ยะได้ที่นะคนละครึ่งอ่ะ อืมโอเคเลย จริงเหรอ
น้องเป็นตากล้องเหรอครับ
โอเคนี่ไหมนะ
น้องเป็นตากล้องเหรอครับ